สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสองคลองที่ขึ้นกู่ฝั่ง วัดอินนะครับ เป็นพระที่ขึ้นกู่บ่อน้ำมนต์นะครับ ที่ขุดเจอในยุคสมัยของท่านอาจารย์ชลอรับทองนะครับ พระองค์นี้จะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับ หลวงสิทธิการรัชโยธินนะครับ เป็นผู้แกะถวายสมเด็จโตนะครับ เราก็อยากให้ทุกคนดูผิวของเขานะครับ การศึกษาพระสมเด็จเนี่ย มันจะมีผิวคราบ ตะกันปูนนะครับคราบของน้ำมันตังอิ้วพระองค์นี้ล้างเอา ขี้ดินหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปแล้ว ประมาณ 3 ถึง 4 ครั้งนะครับ ที่เหลือๆเนี่ยมันก็จะเป็นฝ้าขาวๆที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับคราบพวกนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้ นะครับ พวกคราบขาวๆเนี่ยนะครับ อันนี้ผิวที่มีน้ำมันตังอิ้วเนี่ยที่เขาขึ้นมาเขาจะเป็นคราบ แห้งๆแล้วนะครับ เนื้อของเขาก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อปูนที่มีพวกไขของ ตัวพวกซิลิคอนหรือพวกแร่หรือเป็นพวกออกไซด์ของตัวแคมไซต์นะครับ ที่เขาเกิดขึ้นอยู่ บนผิวของพระ ทีนี้เวลาเราศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังหรือพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระฝากกุหรือว่าสร้างฝั่ง เป็นแม่พิมพ์ฝั่งวัดระฆัง หรือเป็นพระที่สร้างฝั่งบางขุนพรหมเนี่ยเราต้องดูแม่พิมพ์ประกอบนะครับ ถ้าเป็นเส้นซุ้มใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเป็นพระที่เป็นแม่พิมพ์ของฝั่ง วัดระฆัง นะครับ ถ้าเป็นแม่พิมพ์หรือเส้นซุ้มเล็กๆนะครับ มันก็จะเป็นพระสมเด็จที่ขึ้นฝั่ง วัดใหม่อมตรสนะครับ หรือวัดบางขุนพรหม นะครับ ทีนี้เรามาดูพระเนี่ยเราจะดูยังไงว่าพระแบบนี้แท้เก่าถึงยุคนะครับ เราก็ดูจากพิมพ์นะครับ ทีนี้เนี่ยผมขยายให้ทุกคนดูเนื้อที่เขา บิน กระเทาะนะครับ ผมทำกระแทกหรือทำแตกหรือทำหล่นนะครับ แล้วก็ โชคดีนะครับที่เขาไม่ได้หัก ทั้งองค์หักแค่ตรงมุมแค่นี้เองมุมด้านนี้ที่เขาลงไปเราก็จะเห็นเนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเนื้อเหมือนกับเป็นเนื้อผงน้ำมันของเขาเนี่ยขึ้นมาปรากฏให้เราเห็นวิธีการดูเนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อตรงนี้ที่เป็นเนื้อในที่เขากระเทาะออกมาศึกษานะครับว่าเนื้อเขาเก่าเนี่ย พระที่มีอายุ150ปีเนี่ยผิวเขา จะต้องมีลักษณะเป็น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในเนื้อพระนะครับแล้วก็คราบกุเห็นไหมฮะอันนี้คือคราบตะกันปูนที่เขาก่อตัวหรือว่า เกิดเขาเรียกทับซ้อนกันอยู่นะครับหนาบ้างบางบ้างบางองค์หรือว่าบางจุดเนี่ยเราลอกคราบเขาออกไปก็จะมีลักษณะ เห็นไหมฮะมันจะมีการซ้อนกันทับซ้อนกันเป็น หลายชั้นอยู่นะครับลองสังเกตดูเดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ พยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พยายามวิเคราะห์ให้ เข้าใจนะครับเพราะว่าพระ สมเด็จเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพระที่ผมบอกเลยนะครับว่าศึกษาง่ายมาก นะครับแต่มันจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นพระแท้หรือว่าไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเท่านั้นเองเพราะว่าศึกษากันจากตำรานะครับผมบอกเลยนะครับอ่านตำราเนี่ย10 ปีมันก็ไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มมันก็แค่ดูกับพระที่ในตำราแล้วคุณจะไปหาพระที่เหมือนกับตำราเนี่ยเป๊ะๆ 100% นะครับผมบอกเลยนะครับว่า ชาตินี้นะครับคุณก็หาไม่เจอนะครับถึงหาเจอมันก็จะเป็นพระที่เนื้อมันยังไม่ใช่เนื้อมันไม่เก่านะครับแต่พิมพ์มันตรง ทีนี้เรามาดูพระตรงมุมนี้เหมือนกันที่ผมทำหล่น เห็นไหมฮะ หล่นหักกระเทาะเนี่ยถือว่าเราเห็นเนี่ยเนื้อตรงนี้ก็ถือว่าเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับแต่มันไม่ได้หัก ตรงบริเวณกลางพระนะครับคือหักตรงแค่มุมตรงนี้ก็ผมก็เลยนำเอาเนื้อหาแบบนี้มาสอนทุกท่านนะครับเราจะเห็นจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับและเนื้อเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคราบออกเหลืองๆคือ เขาเรียกว่าเนื้อปูนที่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันตังอิ้วนะครับซึ่งพระปลอมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำผิว ธรรมชาติแบบนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ย การเรียนรู้พวกนี้นะครับคนที่ศึกษาจากตำราเพียงอย่างเดียวเนี่ยเห็นพระแบบนี้เนี่ย เขาก็ ยังไม่เข้าใจในธรรมชาตินะครับเพราะว่าเวลาเรียนรู้เนี่ยเราต้องดูพิมพ์แล้วเนี่ยต้องดูธรรมชาติความเก่าทีนี้เรามาดูตรงบริเวณ หน้าอกของพระนะครับหน้าอกของพระเนี่ยบอกความเป็นพระเก่า ให้เรารู้ ได้จากตรงไหนนะครับผิวเห็นไหมฮะให้ดูผิวที่เขาขึ้นคราบเนี่ยพวกนี้เห็นไหมคราบเหมือนกับถ้าเรามองเอาแบบว่าแบบไม่มีความรู้นะครับเรามองพระแบบนี้เหมือนกับเราเอาพลาสติก เอามาทาเขาพลาสติกเนี่ยเอามาป้ายหรือว่าเอามาผสมในเนื้อปูนนะครับมันก็เลยคล้ายเป็นเหมือนเนื้อพลาสติกที่เซียนพระส่วนใหญ่จะเรียกว่าเนื้อผิวเรซินอะไรพวกนี้นะครับแต่พระองค์นี้นะครับมันไม่ใช่เป็นพระเรซินนะครับแต่มันเป็นพระที่เขาผ่านกาลเวลาไปแล้วเนี่ยผิวของเขาเนี่ยเขาจะสร้างคราบแคมไซต์ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็จะมีสีของเขาเนี่ยเป็นเหมือนน้ำมันตังอิ้วทีนี้เวลาเราดูเนื้อหาธรรมชาติความเก่าประกอบแล้วเราต้องดูพิมพ์ของเขาประกอบด้วยนะครับซอกแขนด้านนี้เห็นไหมฮะเขาจะ ยกขึ้นสูง นะครับแล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้เขาก็จะเป็นสันนูนกว่า ด้านนี้นะครับด้านนี้เขาจะมีลักษณะหน้าอกเนี่ยแบนราบลงไปแล้วก็ซอกแขนเนี่ยจะต่ำกว่าเห็นไหมถ้าเราลากจากจุดนี้ไปตรงจุดนี้เห็นไหมฮะ ห่างกันนิดนึงนะครับห่างกันนิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยตรงจุดอันนี้จุดยอด ซอกรักแร้ด้านขวาองค์พระเราลากมาก็จะอยู่บนนี้สูงนิดเดียวต้องสังเกตดูเห็นไหมฮะหรือไม่ก็คุณดูหัวไหล่ตรงนี้เห็นไหมไหล่กับเนื้อตรงนี้ เขาเหมือนกับจะแคบขาดเห็นไหมมันดูจะแคบๆแต่ฝั่งเนี้ย หัวไหล่เขาจะหนาเห็นไหมครับเนื้อเขาจะหนากว่านี่คือจุดในการดูพิมพ์พระนะครับที่ถูกต้องและซอกแขนเนี่ยเขาจะลึกไม่เท่ากันนะครับซอกแขนด้านซ้ายเนี่ยเขาจะลึกกว่าด้านขวา นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็บริเวณข้อศอกด้านนี้นะครับจะยาวกว่าข้อศอกแขนด้านนี้นะครับ แขนด้านนี้จะยาวกว่าแขนด้านนี้อันนี้เขาก็จะหักศอกตรงนี้นะครับแต่องค์นี้เขาจะหักศอกตรงนี้นะครับต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ต้องลองดูวิเคราะห์นะครับทีนี้การทิ้งมือหรือการประสานมือกันตรงกลางพระนะครับตรงนี้จะมีเส้นชายจีวรสมัยก่อนเนี่ย ในตำราของอาจารย์แชล่มเนี่ยจะเรียกว่าพิมพ์ชายจีวรเส้นลวดนะครับมันมีเส้นลวดเล็กเส้นลวดใหญ่อีกนะครับอันนี้ถ้าเป็นเรียกสมัยตามตำราสมัยเก่าเขาจะเรียกพิมพ์ชายจีวรเส้นลวดนะครับแต่ทีนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นเรียกพิมพ์พระประธานเพื่อให้ดู เขาเรียกว่าอะไรดูเป็น number one นะครับหรือเป็นประธานนี่หมายถึงว่าใหญ่ถูกไหมฮะ <coughs> ก็เลยเรียกเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานไปการทิ้งแขนเนี่ยก็จะสวยงามเห็นไหมดูเนื้อของเขานะครับพยายามดูวิเคราะห์เนื้อหาแล้วก็ดูคราบปูนคราบตะกันต่างๆนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ สวยดูง่ายนะครับ ทีนี้เราดูที่เข่า ด้านซ้าย พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเข่าด้านซ้ายจะใหญ่กว่าเข่าด้านขวาเสมอนะครับเห็นไหมแล้วก็จะเยอะ จะมีลักษณะมีเส้นเนี่ยแซมวิ่งขึ้นไปนะครับส่วนเข่าด้านขวาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเล็กกว่า นะครับเห็นไหมแตกต่างกันเห็นไหมครับชัดเจนตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการสังเกตทีนี้เรามาดูพวกฐานต่างๆจริงๆแล้วนะครับฐานพวกนี้นะครับมันก็จะเป็น ข้อ สังเกตที่ดีมากนะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาจะทำ ไม่ balance กันนะครับฐานเนี่ยมันจะไม่ balance หรือว่ามันไม่รับกันนะครับซอก ช่องไฟเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เขาจะเซตออกมารับกันเวลาเราดูพระแล้วก็จะออกมาสวยอันนี้เป็นฐานกลางหรือว่าเป็นฐานขาสิงตรงนี้จะมีขาสิงทิ้งดิ่งลงมาเห็นไหมแต่ฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะหักศอกเห็นไหมครับ จะไม่ทิ้งดิ่งเหมือนกับ หัวฐานด้านนี้ทีนี้เรามาดูฐานละ การดูฐานล่างก็ พยายามจำรายละเอียดของเขาไว้นะครับว่าฐานล่างเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นแบบไหนก็จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะ บางองค์ถ้าเป็นของหลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับแต่ถ้าอันนี้เป็นช่างของ หลวงศิษย์เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะการแกะที่แตกต่างนะครับมันบางองค์ก็จะมีโค้งบางองค์ก็จะมีรอยตัดฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็เราต้องดูเนื้อกับตรงจุดอื่นหรือว่าแม่พิมพ์จุดอื่นประกอบนะครับเราจะได้เข้าใจเพราะนั้นเราดูพระเนี่ยเราต้องดูว่าธรรมชาติความเก่า แบบนี้ผ่านไหมนะครับแบบนี้เก่าจริงหรือว่า ถูกทำให้เก่านะครับภาพนี้ล้างแล้วนะครับแต่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับเพราะนั้นพระมันจึงดูแห้งๆแต่ถ้าเราไปใช้เนี่ยเนื้อจะฉ่ำนะครับเวลาเราเล่นพระนะครับเอาพระที่มีลักษณะพระใช้ไปให้เซียนดูเนี่ยพระก็บอกว่าพระเหมือนกับ ลงแว็กมานะครับส่วนพระที่ใช้ ล้างมาก็ดูพระเหมือนเป็น พระเนื้อยังดูใหม่อะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเราลงกล้องเนี่ยเราหาข้อยุติได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของพระก็จะมีคราบพวกนี้ ให้เราเห็นแต่ผิวของเขาจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลัง อันนี้คือคราบของตัวแคมไซต์หรือเขาเรียกว่าแคลเซียมนะครับที่เขามีการ ก่อตัวขึ้น เป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนเป็นผิวของฟองน้ำนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่ง ค่าพวกนี้ของปลอมไม่สามารถทำได้ค่าพวกนี้นะครับเป็นแคมไซต์ที่ดูง่ายเห็นไหมเขาจะขึ้นเป็นเกล็ดเล็กๆนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะจะล้างเอาคราบพวกนี้ออกนะครับแต่พอมาลงกล้องอันนี้นะครับผมก็เปลี่ยนใจไม่ล้างนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บคราบพวกนี้ไว้ศึกษานะครับเรียนรู้ เห็นไหมเราก็ดูตรงจุดอื่นไปด้วยดูรอยตัดดูธรรมชาติความเก่าของพระนะครับดู จุดต่างๆการเกิดคราบการ การเกิดของคราบแต่ละจุดเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกคราบน้ำปูนนะครับผมจะเรียกเป็นพวกคราบไขของน้ำปูนที่เขาขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นพวก ตัวแคมไซต์ทั้งหมดเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะมีจุดเป็นเนื้อเห็นไหมฮะเขาจะมีสีที่ แตกต่างกันนะครับพระถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นจุดเขาเรียกรอยช้ำนะครับจุดด่างจุดช้ำจุด ที่เขาเรียกว่าอะไรรอยพวกรอยด่างของปูนนะครับเหมือนกับเวลาคุณทำ เทฉาบพื้นบ้านนะครับเวลาพื้นปูนแห้งแล้วเนี่ยคุณจะสังเกตว่าปูนเนี่ยมันจะมีรอยด่างนะครับเป็นจุด อันไหนที่แก่ปูนเค็มหน่อยนะครับมันก็จะมีรอยด่างเนี่ยพวกเนี้ยนะครับปูนที่มันมี รอยด่างของพวกของสดนะครับเช่นพวกกล้วย นะครับเกสรดอกไม้ ผงข้าวสุกนะครับซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมวลสารที่ผมกล่าวมาทั้งหมดพวกนี้ส่วนใหญ่จะย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับมันจะไม่มีนะครับถ้าใครมาบอกว่าอันนี้กล้วยชี้ให้ดูอันนี้เม็ดข้าวสารเนี่ยอันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นพระที่เขาทำขึ้นมาหลอกเรานะครับเห็นไหมฮะเนี่ยรอยพวกนี้ อันนี้มันเหมือนกับการเกิดของพวกลาขาวๆนะครับเหมือนกับเวลาเราหมักของพวกของดองนะครับหมักพวกผักเสี้ยนผักอะไรนะครับผักดองนะครับมันก็จะมีคราบฝ้าขึ้นอยู่ที่ผิวน้ำนะครับคล้ายกับพวกลาขาวๆนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันเป็นพวกคราบฝ้าเหมือนกับคราบแป้งหรือว่าอะไรที่เขาเรียกว่าคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวแคมไซต์นะครับ เห็นไหมพยายามศึกษาภาพพวกนี้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ง่ายนะครับพยายามวิเคราะห์แล้วก็ นำพระ แท้นะครับ กับพระปลอมเนี่ยมาเปรียบเทียบเนื้อหากันนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยคือข้อยุติเลยนะครับ อย่างพระองค์นี้ด้านหน้าเนี่ยพิมพ์พวกนี้นะครับพระสวยเนี่ยก็จะ ดูง่ายเห็นไหมเวลาเราดูแค่วงแขนอย่างเดียวคุณจำแค่ หน้าอกแล้วก็การวางมือนะครับเนื้อตรงนี้เนี่ยเขาจะหายไปนะครับเนื้อตรงนี้เขาจะสูงกว่านะครับองค์นี้จะเป็นไหล่ตรงนะครับแล้วก็ซอกแขนเนี่ยพยายามจำพวกซอกแขนอันนี้จะเป็นอกคล้ายอกกระบอกนะครับถ้าเป็นของหลวง วิจารเนี่ยจะเป็นอก V นะครับเขาเรียกทรง V shape อันนี้ทรงอกกระบอก นะครับก็จะเป็นยุคแรกๆที่ ช่างหลวงเนี่ยแกะถวายสมเด็จโตนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ สวยงามแล้วมีคุณค่านะครับใครมีพระแบบนี้ไว้ก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับถือว่าเป็นพระ ที่หายากแล้วนะครับ ก็ จบวิธีการเรียนรู้ นะครับใครมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรก็อยากจะคุยกันส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ของผมนะครับเบอร์นี้จะมีไลน์ด้วยนะครับ 090 952566292 นะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ให้กับทุกท่านไว้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ